สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องอ้วนโอเลี้ยง FC ตอนนี้เราอยู่ระนองครับ จังหวัดระนอง กำลังมุ่งหน้าเข้าจังหวัดชุมพร ตอนนี้กำลังขึ้นเขาครับ เจ้าขึ้นเขายังดอกเขาระนอง ฝนตกอีกต่างหาก โอ้ จังหวัดระนองเนี่ย เป็นจังหวัดที่ฝนตกตลอด 24 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ ลงของก็ลงลำบาก ฝนก็ตก ทางลงเขาลาดชัน เนี่ยครับ ลงไปข้างล่างนี่มันจะเป็นน้ำตกบุญญาบาล ถ้าจะไม่ผิด น้ำตกบุญญาบาล ครับบรรยากาศดีมาก ฝนตกชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว ดูครับบรรยากาศ ตกปล่อยๆรินทั้งวัน ตกไม่แรงแต่ตกทั้งวัน โอ้บรรยากาศดีครับ เป็นตะนอนครับบรรยากาศ ตอนนี้มุ่งหน้าจังหวัดชุมพร ครับเราลงเขาแล้วครับ ใครที่เขามาเบิ่งก็ ทักทายได้นะครับ อยากให้ผมถ่ายรถอิหยังให้เบิ่ง รถรุ่นใด ผมสิพยายามหารถ ถ่ายรถงามๆให้เบิ่ง คัน ใครเบิ่งคลิปแล้วพอรถเจ้าของก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับ ทักทายกันได้ทุกคน นี่ โอ้ อากาศบนเขาล้วนๆนะครับ บรรยากาศดีครับ ตกแบบนี้มืดมือครับบรรยากาศภาคใต้ เป็นทั้งที่ล่ะ บรรยากาศดีครับ โอ้ ใช้เกียร์ต่ำลงเขานะครับ ฝนตกด้วย โอ้ ดีครับ รถไม่หนัก รถเปล่าแล้ว เดี๋ยวของอยู่นิดเดียว ลงที่ชุมพรด้วย เบิ่งครับบรรยากาศ โอ้โห ลงเขาช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ลงไปนี่เป็นโค้งหักศอกนะครับเนี่ย หักศอกโค้งซ้ายปุ๊บ น้ำตกที่อยู่ขวามือครับ น้ำตก บรรยากาศดีครับ น้ำตกนี่ น้ำตกบุญญาบาลนะ น้ำตกบุญญาบาล ท่านผู้ใดเคยมาระนองก็สิเห็นนะครับ ตรงนี้ นี่ โอ้ ฝนตก ใช่ เบิ่งน้ำตก เอาให้เบิ่งน้ำตกครับ น้ำตกอยู่ตรงไหน นะครับ ตก โอ้ ขวามือ อย่างงาม แจ๋วครับ บรรยากาศดีครับ ไปครับ ลงเขามาแล้ว ยิงยาวต่อ ตกตลอดทางนะครับแบบเนี้ย ตกมืดแล้ว เบิ่งทรงแล้ว อย่าลืมนะครับ คันไผเจอรถเจ้าของในช่องผมก็ทักทายคอมเมนต์บอกกันได้ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะครับ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ